สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ใหญ่สามาอีกแล้ว เป็นหวัดพี่น้อง กะแบบที่บอกว่า อากาศมันนั่นนะ มันอากาศคล้ายๆ ว่า จั่งใดล่ะ <clears throat> พอแดดหน่อยออกมาจักหน่อยก็ไปตากแดดนี่นี่ นอนตากแดดใส่กางเกงขาสั้นนะ ที่ไหนได้ ตื่นเช้าขึ้นมาแม่ใหญ่สาเจ็บคอ บัดนี้บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวหยัง ก็เลยกลายเป็นแบบว่าเจ็บคอ ตอนนี้สองมื้อมานี่ก็เลยเจ็บมาหลายมื้อ กินแต่ยา ไปซื้อยาแก้ไอมาพร้อม ยังบ่ทันได้กินเลย แล้วบังเอิญสนับมันดี ยาของคนเดน เหล้าของพุทธคนเดนนะ ก็คือเหล้าขาวบ้านเฮานั่นล่ะ ขอโทษที่ง่วงนอน มาดึกตอนนั้น มื้ออาทิตย์นี้มีหลานมาเที่ยวหา หลานกับลูกสาวมาเที่ยวหา เพราะมันสิเลิกกัน ก็เลยบอกว่า ตอนนี้แม่ใหญ่สาระวังคำพูด บ่เว้าหยัง เดี๋ยวเขาจะเครียด เฮ็ดหยังก็ระวังปากนำ การเป็นแม่คนนี่นะ มันว่าสิเว้าได้ ผู้ใดก็สิบอกว่า ต้องพูดไปเลย ต้องพูดไปเลย พูดมันเยอะๆ มันจะได้จำ โอ้ย คนลูกเดนมาร์กนะ บ่แม่นลูกเมืองไทย เขาก็ใหญ่แล้ว 30 ปีแล้ว เฮาไปเว้าว่าเขา มันก็ เขาเกลียดเฮา เขาก็หอบลูกหนีอีก เฮาก็เสียใจอีก นั่นแหละ คนเฮานะ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดเสน่ห์ในตัว มันก็บ่มีประโยชน์หยังเด้ หน้าตาสวยก็จริงนะ แต่ก็แบบที่บอกว่า แม่ใหญ่สาก็บ่หน้าตาขี้เหร่ แต่ก็บ่สวย แต่ก็ไปวัดไปวาได้นะ เป็นความเก่งในตัวเอง บางคนนี่กับข้าวกับน้ำนี่ แม่ใหญ่สาบ่เคยตกบกเลย เฮ็ดให้เก่งกว่าเขาเลย เฮ็ดให้เก่งกว่าผัวเลยนะ ทั้งๆ ที่ก็บ่ได้เรียนมาสูงเด้ แต่คนบางคนอยู่กับผัวแล้วก็ ก็จั่งใดอะ ว่าเจ้าของสวยนี่ เฒ่าแล้ว บ่ฮู้ปรับ มีกี่ผัว ผัวก็ด่าตลอดเวลา ก็เลยบอกว่า คนเฮา เขาบ่เฮ็ดคือเฮาเนาะ ของเฮานี่อิหยังก็มีอะลุ่มอล่วยให้กันเด้ ของเขานี่เขาบ่อะลุ่มอล่วยหรอก เขาได้เงินมาเขาฟ้าวส่งหนีเลย ส่งหนีเลย อยู่กับผัวแบบจะขอเงินผัวอย่างเดียว แล้วแม่ใหญ่สาบ่เป็นจั่งซั้นเด้นี่ ที่ผัวฮักผัวอยู่นำกันมาเท่าเดี๋ยวนี้ 27 ปีแล้วนี่ ก็คือเฮาเข้าใจซึ่งกันและกัน ว่าเฮาครอบครัวอยู่นี่ เฮามีครอบครัวอยู่นี่ ผู้ใดทุกคนล่ะ ถ้าผู้ใดมีครอบครัว มีจิตใจซึ่งกันและกัน มาอยู่ต่างประเทศนะ มันมาอยู่ต่างประเทศได้ไสนะ อยู่ไสคือกัน ถ้ามีครอบครัวนะ เฮาให้เขากิน เฮาก็มีความสุขเว้ยนี่ ก้อนหนึ่งเฮาก็ส่งไป แต่แม่สาบ่เคยส่งดอกว่า บ่ส่งไปซอยครั้งสมัยก่อน ตอนนี้บ่เคยส่งแล้ว มันพอแล้ว เพราะเฮามีลูกทางนี้นะ ก็บ่ได้ให้ลูกนะ ให้ครั้งเดียวก็จบ ในแบบที่บอกว่า คนบางคนนี่นะ ก็บ่อยากว่า ก็เห็นแล้ว ชีวิตเขาเนาะ อยู่กี่ผัวก็ลำบาก อยู่กี่ผัว อยู่กี่ปีก็ลำบาก ลำบาก จุดลำบากของคนเฮานี่นะ ถ้าเฮาบ่มีจิตใจที่ว่าจะซอยเหลือครอบครัวนะ มันว่าเขาสิเอามาให้เฮาอย่างเดียวเด้ เฮาเป็นครอบครัวของเขา เฮาต้องแบ่ง บางทีเฮาก็ไปซื้ออาหารดีๆ มาให้ผัวกิน แต่เฮามีสาซื้อมาตลอดล่ะไป ซื้อมาให้ตลอด บ่เฮ็ดกับข้าวให้เรียบร้อย มันก็เลยนั่นแหละ มันก็เลยกลายเป็นแบบว่า คนเฮา ถ้าเฮาเฮ็ดมีจิตใจอารีอารมณ์กับครอบครัวนะ มันก็โอเค แล้วคนบางคนเขาบ่เฮ็ดก็ได้แม่นอยู่ แต่แม่ยายสายอยากจะสอนให้ทุกคนนะ ถ้าเฮามีน้ำใจให้กัน ซึ่งกันและกันนะ ครอบครัวมันก็ไปรอดเด้ แม่นว่าอยู่บ้านหลังใหญ่ ได้ผัวรวย จักเขารวยบ่รวยก็บ่ฮู้คือกันนะ การที่เฮาจะอยู่กันนำกันให้ฮอดรอดกันไปชีวิตคู่นี่นะ เฮาสิอิหยังนะ เฮาสิมีน้ำใจให้ซึ่งกันและกัน ทั้งเขาทั้งเฮา สามีกับเมียนี่ต้องเว้ากันนะ มันก็เลยนั่นแหละ อันทางผู้เมียเนี่ยไปเจอมาไผเว้าว่าแต่ผัวบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้ โอ้ กี่ปีว่าจั่งซี้ เฮาคือบ่นึกถึงความดีของเขา บ่ได้นึกถึง ไปนึกถึงแต่ความบ่ดีของเขา โอ้ เมียซานบ่เคยนึกถึงว่าความบ่ดีเด้ จักเป็นคนมองโลกในแง่ดี เอาความดีของเขามาชนะความบ่ดีของเขา บ่อยากเอาข้อที่เขาบ่ดีมาใส่ใจจั่งซี้นะ อย่างลูกคือกัน ความดีของเขาคือเขาก็เลี้ยงลูกได้ดี เขาฮักลูกเขา แล้วโอเค เขาบ่แม่นการบ้านเท่าใด แต่สักมื้อหนึ่งเขาอาจสิเป็นก็ได้ มันก็เลยนั่นแหละ แล้วผัวหนุ่มเมียสาวนี่นะ มันก็เลยกลายเป็นต่างคนต่างบ่อยากเฮ็ดทีนี้ มันชีวิตคนเฮาจั่งซี้ แต่สำหรับแม่ใหญ่สาคิดมันเกิดมาจากคนใช้เนาะ ทีนี้ มันก็เลยบ่เคย บ่ไปเกี่ยงว่าผู้ใดสิเฮ็ดบ่เฮ็ด กับข้าวกับน้ำ เก็บถ้วยเก็บชามขึ้น ล้างถ้วยล้างชามขึ้น บ่เคยบอกว่า ผัวบ่เคยซอย โอ้ย คำนี้บ่เคยมีเลย ผัวของแม่ใหญ่สา เพราะหยัง บ่จำเป็นต้องมาซอยดอก เฮ็ดเบิดล่ะ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของเฮา เฮาเป็นแม่ญิง เฮาเป็นแม่ญิง เฮาเป็นแม่บ้าน เฮาต้องเฮ็ดให้เบิด เฮาสิไปเกี่ยงว่าเขาเป็นหยังคือบ่เฮ็ดซอย ทางนั้นแม่ใหญ่สา ไหนสิงานนวด ไหนสิงานเย็บผ้านะ ทีนี้ เดินแล่นไปนวด แล้วก็แล่นมาเย็บผ้านะ ทีนี้ มันก็เลยกลายเป็นบางทีเฮ็ดกับข้าวแล้วๆ บางทีพ่อใหญ่ลาวเฮ็ดบ่เป็น ทีนี้ก็ปล่อยแล้ว เฮาไว้เวลาว่างเฮาก็มาเฮ็ดขึ้น ล้างขึ้นจั่งซั้น มันก็จบแค่นั้นเรื่องปัญหานะ ปัญหามันก็มี บ่มีหยังหลาย แต่แม่ญิงทั่วไปนี่สิบ่ค่อยเป็นแม่บ้านแม่เรือนเท่าใด ว่าเจ้าของงามก็นั่งแต่เล่นยูทูบจั่งซี้นะ เล่นเฟซบุ๊กจั่งซี้นะ คนเฮานี่นะ แต่ของสำหรับแม่ใหญ่สานะ จั่งความงาม ความจังหวะของผู้หญิงนี่นะ อยู่กับการที่ทำให้ดีที่สุดในจุดที่เป็น เฮาเป็นเมียนี่ เฮาต้อง แม่นว่าของแม่ใหญ่สาตื่นขึ้นมาแล้วฮู้แล้วหน้าที่ ตื่นก่อนผัวเลยนะ ตื่นก่อนผัว แล้วก็ลงมาเฮ็ดหยัง กับข้าวกับน้ำ ตอนเช้าสิบ่เฮ็ด เพราะว่าบ่แม่นอาหารของเฮา เฮากินของเฮา เฮาก็เฮ็ดทำความสะอาด เฮาก็เฮ็ดอย่างอื่นไป แต่ตอนเย็นมันเป็นหน้าที่ของเฮา เฮาต้องเฮ็ด ทางบ้านของแม่ใหญ่สานะ มันก็เลยกลายเป็นแบบที่ว่า อยู่กันรอดเรามาเท่าทุกมื้อนี้นะ 27 ปีแล้ว อยู่นำกัน ปีหน้าก็ครบรอบ แต่ของพ่อใหญ่ลาวอยู่นำท้อง 2 ปีแล้ว ค่อยแต่งงานมาแล้ว ก็เลยตอนนี้ก็อยู่กัน 24 ปีแล้วนี่ ปีนี้ 24 ปีหน้า 25 ก็เลยกลายเป็นแบบว่าปีหน้าจะจัดงานใหม่ ชีวิตของคนเฮานะ ถ้ามีเป็นผู้หญิงที่บ่จำเป็นหรอกว่าเฮาคนสวย ขอให้เป็นคนดี เฮ็ดหยังเป็นทุกแนวทุกอย่าง อย่างแม่ใหญ่สาเรียนใบขับขี่ แม่ใหญ่สาบ่เคยไปถามไผเลยว่าต้องไปเรียนบ่ ฮู้แล้วว่า มันมีหยังเทวดาขึ้นมาจะบอกให้เขาฮู้นะว่า เธอต้องไปเรียนนะ เธอต้องไปเรียน อนาคตค่าเรียนจะแพง น้ำมันจะขึ้นราคา แม่นอยู่ สมัยเมื่อปีเก่าน่ะ แม่ใหญ่สาเรียนใบขับขี่นะ น้ำมันแค่ 5 โครน เดี๋ยวนี้น้ำมันขึ้น 19 โครน โอ้โห คิดเบิ่งไปหยัง จากเมื่อ 30 ปีที่แล้วนะ ตอนนี้แม่ใหญ่สา 62 นะ มันก็เลยกลายเป็นนั่นแหละ โอ้ ลูกหลานมาอยู่นำ ลูกกับหลานมาอยู่นำนี่ บอกเลยบอกว่า มึงบ่ต้องกลับไปหาผัวเหี้ยๆ มันดอก แต่มันบ่อยากจ่ายหยัง แต่บ่เป็นห่วง แม่ก็เลยบอกว่า เบอร์ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวแม่จะจ่ายให้เอง แม่เอาเงินมาจ่าย ฉันมีก็แล้วกันล่ะ สำหรับแม่ใหญ่สานะ ธนาคารถามให้ยืมเงินเลยเด้ ให้ยืมเงินโดยที่บ่มีการนั่นเลย แต่แม่ยาบ่ยืม เคยยืมมาแล้วสองรอบก็ได้ทุกรอบนะ ยืมไปซื้อที่ ยืมไปซอยคน กับเมืองไทยทั้งนั้นแหละนะ นั่นแหละ มันก็เลยกลายเป็นแบบที่บอกว่า ชีวิตของคนเฮานะ ทำให้ดีที่สุดในจุดที่ทำ เฮ็ดจั่งใดที่เฮาจะมีจังหวะนางกวักให้อยู่ในตัวเฮา เฮาต้องหามีน้ำใจให้เขา อย่างลูกค้าของแม่ใหญ่สานะ ไม่ใช่ ลูกค้านวดนี่นะ เดี๋ยวนี้ก็ขึ้นหลายนะทีนี้ คนระดับไหนแม่ใหญ่สาหินเสมอเปียง มันเป็นลูกค้าเฮา เฮาต้องหินเสิเขาก่อน เฮาต้องสวัสดีเขาก่อน ยิ้มให้เขาก่อน ถามว่าเธอเป็นยังไงบ้าง เขาก็บอกว่า หัวอยู่ตั้งอยู่ ขายังเดินได้ ก็โอเคแล้ว มันก็เลยบอกว่า นี่แหละ คนเฮาปากมีนางกวักนะ แม่ใหญ่สาเป็นคนที่แบบที่ว่าจะถามคนก่อนว่าจั่งซี้ คลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้แล้วจ้ะ มีข่าวดึกๆ มาให้บอกกันฟัง คือแบบว่าเฮ็ดจั่งใด แต่เสียงมันกำลังดีขึ้นนะ มันก็เลยนั่นแหละ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้จ้ะ สวัสดีจ้า